วันนี้นะครับจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันต้องเป็นเรื่องหรอกนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละครับคนเป็นนายกครั้งแรกคนเป็นนายกสัปดาห์แรกมันก็ต้องมีประเด็นให้คนเขาอยากรู้เป็นธรรมดาและล่าสุดครับเห็นเขาบอกว่าคุณเศรษฐาโยนปากกาใส่วินมอไซค์อ่ะจริงเปล่าไปดูคลิปกันหน่อย
ราคามันคันละแสนกว่าบาทผมว่ามันสูงเกินไปสำหรับพวกเรานะเราก็สามารถที่จะมาใช้คันละแสนกว่าบาทผมว่ามันสูงเกินไปสำหรับพวกเรานะเราก็สามารถที่จะไป
คลิปที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นคลิปบรรยากาศอะไรนะเจมส์
เป็นคลิปบรรยากาศที่เขานั่งพูดคุยกับทางบรรดาวินมอเตอร์ไซค์และมันมีอยู่ช็อตหนึ่งที่อยู่ดีๆเนี่ยเหมือนกับว่านายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยนะก็โยนปากกาไปปั๊บเป็นดราม่าขึ้นมาทันที
เดี๋ยวแค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย
เจเห็นยัง
เห็นแล้ว
โยนเขาบอกนี่คนนี้เขาบอกโยน
ไม่
อุ๊ยหรือผมพูดผิด
โยน
วาง
วางหรือเปล่า
วาง ทิ้งหรือเปล่า
แล้วเขาทำยังไงนะเขาทำยังไง
แล้วก็ทำยังไง
นี่ก็มันก็แค่เนี้ย
เฮ้ย
นี่พอ
เดี๋ยวนะวางปากกา
เออ
เฮ้ย
ไอเนี่ยคือบางคนก็บอกว่าวางเศรษฐาบอกวางบางคนบอกโยนแล้ว
เออ อ่า เออ
ได้นะ
ผมมองว่ามันก็เหมือนทิ้
อ่ะ
งวางเฉย
คำวางเนี่ยเราจะต้องวางอย่างนี้ใช่ไหม
วางอย่างนี้
วางอย่างนี้คือมารยาทดีนี่
ๆอืม
อุ้ย
มารยาทดี
อ่า
อันนี้มันคือมันหลุดมือ
อ่า
อ่า จะไปตีเป็นอย่างนั้นก็ได้
มันหลุดมือนายกเว้ย
อันนี้ ก็ที่วางมันอยู่ไกลก็เลยอย่างนี้ไง
เออมัน
มันหลุดมือแล้วเดี๋ยวตอนนั้นมันคือมันเขียนติดไหม
มัน ไม่แน่ใจไง
เขาบอกมันเขียนไม่ติด
เขาบอกหมึกหมด
หมึกหมด
เขาก็เลยวางปากกาอย่างนี้
อ๋อ
แต่ว่า
เนี่ยคนก็เลยหยิบยกช็อตนี้มาเป็นประเด็นไอ้ฮากว่านั้นคือ
อืม
คือ
ครับ
มีบางสำนักข่าวไปพาดหัวว่าลายออก
ลายออก
ทำไมต้องไปลงอย่างนั้น เดี๋ยวคุณ
อันนี้
นี่ไงลายสื่อหนึ่งบอกลายออกโซเชียลแห่จับผิดเศรษฐาหน้ามุ้ยโยนของกลายเป็นนายกขี้โมโห
โอ้โห
อันนี้เรานึกถึงสำนักข่าวอยู่ประมาณ2สำนัก <laughs> ที่จะพาดหัวอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมใช่สำนักนั้นไหม
เออ สำนักสีอะไร
อ๋อ
สำนักวิภา
สำนักวิภา
สำนักวิภาเอ้ยอันนี้ยังเป็นกลางอยู่เว้ย
อ่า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  เออเป็นกลาง
ขนาดคนเป็นกลางเขายังมองว่าลายออก
อืมจริงๆมันไม่ใช่ลายอะไรหรอกคุณเศรษฐาเขาเป็นนักธุรกิจมาก่อน
จริงๆ ไม่ใช่ลายออกปากกากูไม่ออก
ปะ
<laughs> ปากกากูไม่ออกกูเลย
นักธุรกิจอสังหาระดับที่ร่ำรวยติดอันดับของประเทศไทยแน่นอนการจดหรือการพูดจาหรือการวางอย่างนี้มันเป็นสิ่งธรรมดา
มันตรงกับที่ชูวิทย์เคยพูดเลยนะ
เออ
ทำไมครับ
จำได้ปะ
จับว่า
ชูวิทย์เคยออกมาแถลงเศรษฐาบอกเศรษฐาจริงๆอ่ะบุคลิกไม่ใช่อย่างนี้
ครับ โอ
ไปอ่ะเป็นค้นยังไงขี้โมโหหรือว่ายังไง
เป็นคนอย่างนี้แหละ <laughs> เป็นคนอย่างนี้แหละนี่คือสิ่งที่ชูวิทย์พยายามบอกเพราะว่าวันนั้นน่ะชูวิทย์น่ะตอนแถลงข่าวเว้ยเขาเปิดโทรศัพท์ให้ดูเลย
เออ อืม
ครับ
อันนี้คือ SMS ที่คุณเศรษฐาส่งมาขอโทษผม
โอ้
บอกว่าวันนั้นผมหงุดหงิดโมโหไปหน่อย
ขอโทษอีกแล้ว
ครับ
อ๋อ
ตั้งแต่ดิวไอ้โรงแรมที่ว่าไม่ได้ซื้อของเขาอ่ะ
ครับ
ครับ
จนกระทั่งเอ้ยมีอีกคลิปนึงเนี่ย
มีคลิปหนึ่งที่อยู่ดีๆเอ้ยปากกาหล่น
ปากกาอันนี้ปากกาออก
อืม
อันนี้ปากกาออก
อืม
แล้วเขาก็เขียนให้วินมอเตอร์ไซค์ไอ้วินนี่กำลังยิ้มเลย
อ่า เออ
ครับ
อยู่ดีปากกามันหล่นไปดูคลิปก่อนไปดูคลิปก่อน
เออ
ทีนี้ผมก็งงว่าเอ้ยตกลงนี่คือแค่เรื่องปากกาก็จะมันเป็นประเด็นกันกับสังคมไทย
เรื่อง เรื่องปากกามันยังเป็น
มันเป็นสังคมที่มันอ่อนไหวอะไรขนาดนั้น
เออ กับแค่เรื่องปากกาสองช็อตภาพที่ออกมาให้บรรดาคนไทยได้เห็นกันเป็นดราม่า
ครับ อันนี้ผมพยายามสืบค้นใน Google นะว่านักจิตวิทยาหรือหมอจิตวิทยาเนี่ยวิเคราะห์พฤติกรรมของการโยนปากกาเนี่ยว่าเป็น
ว่า
เออ
คนยังไงบ้างยังไม่
เออ
เออเออเออ
เจอไง
เออ
ตอนนี้หมอจิตยังไม่ออกมา
อ๋อ
เออ
วิเคราะห์ตรงจุดนี้จริงๆต้องมีนะ
เฮ้ยแต่ว่าไอ้ภาพตอนที่คุณเศรษฐาเซ็นลายเซ็นให้กับวินมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
อ่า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 
อันนี้หมอดูหรือยังลายเซ็น
นะ ยัง
อ๋อยังใช่ไหม
ปากกาแม่งหล่นก่อน
เอ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้นั่นเขาเซ็นหรือเขาเขียนอะไรวะผมค่อย
เขาเซ็นให้แหละเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่30บังเอิญมันยาวหน่อย
อ๋อเซ็น อ๋อ อ๋อเสร็จแล้วจังหวะนั้นน่ะปากกามันเดี๋ยวนะเขาวางยังไงนะ
เขาวางให้อย่างเงี้ยแหละแล้วก็แบบหันไปคุยกับคนอื่นเลย
อ่า
เออ
แต่ไอ้ช็อตเนี้ย
ครับ
ช็อตนี้แหละที่เป็นประเด็น
อืม
เออ
เพราะว่ามันสะท้อนอะไรรู้ไหมเจ
แต่ ครับอะไรฮะ
มันเหมือนกับว่าเจขับวินเนี่ยเป็นตัวแทนของกรรมกร
ครับ อืม
คนรายได้น้อยอ่ะ
ครับ
มาขอลายเซ็นนายกอ่ะ
อืม โอ้ยดีใจ
อ่า
ดีใจ
อืม
พอเซ็นให้เสร็จปุ๊บ
ครับ
ไอ้นี่เป็นเจ้าสัวแสนล้าน
ปากกา
ปากกามันดันหล่นพื้น
อันละ 5 บาท10 บาทหมึก
เนี่ยนะมือ
เออ
หมดไว
ได้อ่ะเซ็นเสร็จแล้วอ่ะ
เออ
อ่า เอ้ย
เก็บเองเก็บเอง
แล้วก็
เออ
วินมอเตอร์ไซค์เขาจะรู้สึกยังไงทีนี้
นี่ทำไมไม่เอาอย่างนี้มา
ว่าอันนี้เนี่ยโยนโยนไหมโยนโยนไหม
เออ โอ้ยโยนไม่ได้แพง
โอ้โยนไม่ได้เออนี่อันพันกว่านี่
เออ
เออ
จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่หล่นลงไปเสร็จแล้วมันก็
อืม
แต่
อ่า
เขานี่ไวนะเพื่อ
อืม
ครับ
ไทยเนี่ยไวออกมาแถลงข่าวขอโทษเลยเห็นไหม
เออ
ขอเดี๋ยวขอโทษอะไรก่อน
เอ้ยทำไมเวลาคนทำอะไรผิดหรืออะไรเนี่ยมันต้องมีการขอโทษ
ไม่ขาดการขอโทษคือมันต้องผิดก่อนนะ
เออ
เออ
เอ้ยไม่ชินกับการขอโทษนะเราอยู่มา8 ปีเนี่ยไม่เคยขอโทษเลย
ไปเอาโพเดียมมาไป
เออ
ผมไม่ชินผมกลายเป็นไม่ชินไปแล้วได้ยินนายกขอโทษเนี่ย
มึงปากกาเดียวมึงเป็นเรื่องเดียวอันนั้นโพเดียมจะทุ่ม
ผมไม่เคยได้ยินคำขอโทษออกมาจากนายกคน้เก่าผมไม่ชิน
โอ ย เอาเข้าไป
เขาเอาโพเดียมเว้ย
เอออันนี้แค่ปากกา
แต่อันนึงนะคุณเศรษฐาตอนออกมาแถลงข่าวอะเวลาเราเข้าไปสัมภาษณ์ตอนหาเสียงอะเนาะ
อืม
เขาเวลาเขาพูดเราจะขึงขัง
อืม
100,000 บาท10,000 บาทดิจิตอลแจกทันทีถ้า
ครับ
เอ๊ะ
เราเป็นนายก
เออ
แจกทันทีขึงขังแต่ตอนมาคุยเรื่องปากกาคุณจะเห็นคุณเศรษฐา
ครับ อืม
โยกหน้า ไอ้โยกหลัง
ไอ้กิริยาแบบนี้มันยังไงมันบ่งบอกว่าอะไร
มันรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เรากำลังทำผิดใช่ไหม
แต่นี่ เศรษฐานายกนิดของเราออกมาโต้เขาบอกว่าขอโทษดราม่าโยนปากกาหากภาพออกไปแล้วประชาชนไม่สบายใจต้องปรับตัว
อืม อืม
เผยปากกาหมึกมันหมดจดไม่ทันปัญหาวินจักรยานยนต์เยอะ
เออ
ตอบคำถามการแก้ไขปัญหาไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป รับปรุงตัว
กูจำได้ว่าปากกาหมดน่ะมันหมายคำว่าหมดหมายถึงว่าต้องเขียนมาสักแป๊บ
อ่า
อันนี้คือมันเขียนไม่ออก
มันไม่ติดใช่ไหม
น่าจะไม่ออก
อ้าวนั่นไง
มันเขียนไม่ออกแล้วจะมาบอกว่ามันหมดได้ไง
ก็
เออ
หมึกหมดไง
นี่คนก็ตั้งคำถามต่อเอ้ยเป็นนายกไม่เตรียมปากกามาเองเหรอ
บางทีกูเป็นนายกกูก็ไม่ต้องเตรียมทุกอย่างมา
เขาต้องมีทีมงานเอาปากกาให้นี่คุณจำช็อตที่ก่อนที่จะเป็นนายกได้ไหมตอนที่เขาไปหาเสียงกับไอ้วินมอเตอร์ไซค์ที่เขา
อืม ครับ
อืม
พูดเรื่องกระทรวงคมนาคมที่เขาบอกหาเสียง
กระทรวงดีๆไม่ให้
เออ
เออ
พวกแม่งหรอก
เออ นะ
นะ
เอ๊ะเรามีรีรันนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะมีรีรันให้
ไปดู
เดี๋ยวเอาไปดูกันหน่อยรีรัน
กระทรวงคมนาคมเป็นกระทรวงใหญ่
ครับ
เป็นกระทรวงเศรษฐกิจ
ท่านจะโยนให้พรรคร่วมไหมผมขอถามเท่านี้แหละครับ ถ้าท่าน ยอมรับว่าจะเอาไว้ในอ้อมกอด
พี่น้องครับพี่น้องครับ
ผมเต็มที่เลยครับ
ผมเดินทางมาใน60 วัน ไข้ขึ้นมาทุกวันมาเป็นเวลา11 วันแล้ว เหนื่อยยากขนาดนี้ ผมไม่เอากระทรวงดีๆไปให้พวกแม่งหรอก โอเค
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะไม่ได้เห็นจากนายกคนเก่านะก็คือการที่ไปร่วมประชุม
ครับ
อืม
กับทาง เครือข่ายมวลชนวินหรือว่าประชาชนอะไรต่างๆนี่นะครับก็จะได้เห็นในยุคนี้นะครับ
วินอ่า
หวังว่า
รวมถึงการขอโทษด้วยประชาชนด้วย
ขอโทษหวังว่านายกคนนี้จะไม่หงุดหงิดเหมือนกับนายกคนที่แล้ว
นะ
แต่เวลาขอโทษจะชอบโยกหน่อยเราก็จำไว้
อันนี้เมาวายหรือเปล่า
ผมว่ามันเป็นแบบ character
ไม่
อ๋อ character
คือเข้าใจว่าเขินแล้วก็เหมือนกับเอ๊ะมันเป็นเรื่องที่แบบเราต้องขอโทษเหรอวะปากกาหล่นคือแบบมันสองจิตสองใจอ่ะคืออันนี้ดูจาก
อืม
ครับ
บุคลิกของเขานะคือเราอ่ะไม่ได้นักจิตวิทยาหรอกแต่เราอ่ะก็รู้เยอะ
ครับ
เราก็รู้เยอะเราก็ซักค้านลูกความในศาล
นะ
ทำไม
ในเรือนจำมาเยอะ
คนทำผิดมันจะมีอาการยังไงมันจะ
มันจะไม่นิ่งเว้ย
อ่า
แต่
เฮ้ย
มันจะไม่นิ่งเหมือนกับประมาณว่าแบบเอ้า มันต้องโยก
นี่คุณ
ประมาณนิดนึง
นี่พอทนายพูดอย่างนี้ผมนึกถึงคนหนึ่งเลยที่เป็นรัฐมนตรี
ผมว่า
อ๋อ อย่าเพิ่งไปแตะพรรคเขาเลย อย่าเพิ่งไปแตะพรรคเขาเลย เขาบอกเขาพร้อมตรวจเลือด ตรวจยันอุจจาระ
เอ้ย เขาฟังเพลง R&B บ่อยหรือเปล่าแล้วก็โยกหัว
เออ ไอ้แล้วทำครมนี้มันก็ฮาดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเอาดูหัวก่อน
ก็ดู
หัวกูมาวันแรกเนี่ยโยนปากกาใส่มวลชนซะแล้ว
เออ ครับ
มันสำคัญนะเว้ย
เงอ
หรือว่าจริงๆแล้วทีม PR ของพรรคนี้ก็บอกว่าต้องขอโทษไปก่อนแม้ว่าจะไม่ผิดแต่ว่าคุณเศรษฐาอาจจะมองว่าตัวเองไม่ได้ผิดอะไรทำไมกูต้องขอโทษหรือเปล่าก็เลยแบบเป็นความดูแบบไม่มั่นใจอะไรเงี้ย
อันนี้เจเข้าไปวงในมา
เออวง
รู้จักวงในไหม
ร้านอาหาร
เขาเรียกว่า วิเคราะห์จากพฤติกรรมไง เพราะว่า อย่างผมมองว่าก็แค่โยนอ่ะมันไม่ได้ผิดอะไรอ่ะแล้วก็ทำไมต้องขอโทษอ่ะนั่นหมายความว่าทีม PR เขามองว่าเอ้ยเมื่อมีเสียงของทางโซเชียลออกมาเนี่ยก็จำเป็นจะต้องขอโทษไปก่อนแม้ตัวเองจะไม่ได้ผิดก็ตาม
อืม อ่า
น่าจะเป็นประมาณนี้เพราะว่าแต่ละพรรคมันมีทีม
นั่นแหละเหมือน
PR อยู่แล้วที่จะดูภาพลักษณ์ของแต่ละผู้นำนะ
ครับครับ
แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งโยนปากกายิ่งจิ๊บจ้อยกว่าไอ้ตำแหน่งอื่นเยอะ
ทีนี้ก็ต้องรอดูว่าอันนี้แค่เพิ่งรับตำแหน่งไม่นานนะทีนี้ก็ต้องรอดูนี่โยนปากกานะ
เออ โยนปากกา
เดี๋ยวไปเทียบกับนายกคนเก่าเลยมีโยนอะไรบ้างคนเก่าโยนกล้วยเปลือกกล้วยกินแล้วโยนใช่ไหม
ปอกกล้วย
เดี๋ยวกูนึกถึงอันนี้เลย
ฟ็อกซี่
อาฉี่ใส่นักข่าว
อ๋อสเปรย์ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ
อ้าวไหนสกปรกกันใช่ไหมเราอะแม
นะ
ไม่จ่ริงๆผมว่ามันเป็นบุคลิกของนายกรัฐมนตรีแต่ละคนมันก็จะมีบุคลิกของตัวเองเพื่อให้นักข่าวเนี่ยจำ
อืม
เหรอ
อันนี้เขาอาจจะมาเป็นภาพนี้ไง
ครับ อืม
มันก็เลยเป็นแบบนี้ไงเ
ภาพไหน
ลุงตู่สองอะนะ
นี่ยภาพ เออเอ้ยไม่จะไป
ลุงตู่ ยังไม่ขนาด
ยังสิ
เอายังเหรอ
นั้น
อันนี้แค่วันแรกๆยังไม่ได้
ยังไม่หงุดหงิดนะ
ยัง
ถ้าเราย้อนไปดูนะ
แต่ลุงตู่บอกว่าไม่โมโหนะ
ไม่โมโหใครจะไม่โมโหหรอก
ถ้าเราย้อนไปดูตอนลุงตู่เป็นรัฐประหารใหม่ๆก็ไม่เคยโยนปากกานะ
ครับ อ่า ไม่เคยโยนไม่เคย
แต่เคย
โยนกล้วย
โยนอย่างอื่น
จะถามอะไรกันนักกันหนาเล่าก็ผมสั่งนี่ไงล่ะไอ้บ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถามจนไม่กล้าถามอ่ะ
เออถามจนนักข่าวกลัว
นั่นคือรัฐบาลที่มาจากฝ่ายทหาร
อืม
เราไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะวิจารณ์ปากกาเขาหล่นอ่ะ
กับ
แต่นี่คือมาจากการเลือกตั้ง
อืม
ก็ยังวิจารณ์ได้
นะ วิจารณ์ได้ไหมแต่ตั้งปากกา
แต่เชื่อได้เลยว่าหลังจากนี้จะมีดราม่า
เศรษฐามาอีก
เศรษฐามาอีกหรือดราม่าคนในคณะรัฐมนตรีมาอีกเรื่อยๆเดี๋ยวลองไปดูตอนที่แถลงนโยบายกับต่อรัฐสภาอีกรอบหนึ่งหลังจากที่เอาครม.เนี่ยเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณเรียบร้อยแล้ว
ครับ เขาเรียกว่านี่ไงพอมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง 100% แล้วเนี่ยดราม่าอะไรต่างๆเราก็ไปด่าเขาได้เต็มที่เลย
อืม อืม
<laughs> นะก็เป็นที่ระบายของประชาชนไป
วันนี้แหละครับเรามาดูกันนะภาษากายของนายกรัฐมนตรีคนที่30เศรษฐาทวีสินไม่มีอะไรมากแค่วางปากกาทำปากกาหลุดมือ
อืม ก็เป็นเรื่อง
ก็เป็นเรื่อง ยังไม่ได้หายใจนะ ไม่รู้หายใจจะผิดด้วยหรือเปล่าสำหรับใครอยากได้เสื้อทนายคู่ใจนะครับตัวละ 3,000 บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศโทรมาที่ 092-420-2599 สำหรับวันนี้เรา3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ